สวัสดีกันด้วยนะ วันนี้เราอยู่ กับผม DEMOKUNG วันนี้เราจะมาเล่นเกม Surgeon Simulator 2013 นะฮะ กับ เริ่มเลย นี่อยู่ผมหมอโม หมอโม ทำไมชื่อแม่งแปลกๆวะหมอโม หมอดีหมอดี หมอดีมีหมอดีฮัลโหลถุย ก็ไม่มีอะไรมากหมอมาหัวถุย มันเล่นกันเลยผ่าตัดหัวใจ ดิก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  สวัสดีครับอ้าวคนไข้เราชื่ออะไรครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะชื่อว่า Bob Bob บี้ Bob บี้ Bob บี้อ้าวเล่นยากว่ะจริงๆ Bob บี้ Bob บี้ Bob บี้อ้าว เราก็ชิเมนอะไรวะเนี่ย Bob บี้วันนี้เราจะมาทำผ่าตัดนายครั้งแรกครับ First play ไอออกไปจริงๆมันดูเหมือนง่ายนะจริงๆมัน โคตรยากเลย ออกไป ออกไปเด้ ออกไปบอกให้ออกไป อ้าวทะลุเนื้อผ้า ช่างมัน วอก ชุบ ปล่อย คอนขึ้นมา อย่าเยอะ ชู บอบเบ้ขอทุบหน่อย Bob บี้หมอขอทุบหน่อย Bob บี้ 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 แปะ Bob บี้หมอขอโทษ Bob บี้หมอขยับมืออะไรไม่ได้เลยเอาคอย บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคอย ไอเล่นยากจริง ผมนี่อึ้งไปเลย เอ้ยช่างแม่ง เอ้ยสวรรค์ เย้เคกูจับได้เลย มันจะเอาขึ้นไงวะกูลืมดูเลยผมนี่ โอ้ยคอนโอ้ยไม่ใช่ เอ้าเจาะ กระดูก Bob บี้ Bob บี้ หมอเพิ่งเล่น Bob บี้ Bob บี้หมอเพิ่งเล่น ไอ้สัสบอกหมอเพิ่งเล่น มา มา โอ้ยหมอเพิ่งเล่นไง ยาเขียว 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 ไม่ยาเขียว ยาเขียว แม่ บาเบ้กูทนไม่ไหวแล้วนะ ออกสิ หมอบอกให้ออก จะออกไม่ออก จะออกไม่ออกฮะ หมอขึ้นแล้วนะนี่ตัดแม่งบอกว่าให้ ไม่มีการเปลี่ยนปอดมั่งเหรอวะปอดนี่แม่งอันบันเริ่มเลยเน่าสักอันคงไม่เป็นไรอะไรประมาณนี้ เล่นไงวะบังคับไงวะมือ จะหยิบอะ หยิบยังไงวะ ง่วง ไม่ ดึงขึ้น โอ้ยดูสัส ดึงขึ้น อ้าย เลือดก็จะหมดแล้ว ดึงขึ้น ไอ้สัส หมอบอกให้ดึงขึ้นไงบะเบะ บะเบะ บะเบะออกเยี่ยม อ้าว มันจะกลับเข้าไปทำไมเรา งั้น เดี๋ยวแก้ตัวแพรบ กำ ตอนแรกมันไม่ค่อยคล่องมือเราไม่เคยชินกับปุ่มเรา Bob เบ้ห่มผ้าไว้ จะได้ไม่หนาวเย็น อยู่สเปนเม ไลเลไลเล จีบจีบจีบ ขอจีบคนดูนะฮะจะ บอกเพลงไปเลย ไม่ต้องผ่าตัดแม่งหรอก ปล่อยไว้อย่างเงี้ย อันดับแรกทำวิธีท่าให้นาฬิกาหลุดไปก่อนแอะแอะ ทำทำไม สว่านแม่งเลย อ่าฮะ เอ จิ้มแม่ง <laughs> โอ้ขอโทษ ทำไมต้องทำให้ยากด้วยล่ะโอ้โห ออกเซ เครื่องมือหมอประเภทไหนเนี่ยแม่งเอาสว่านมาให้นี่เนี่ย มาตัดผมนี่อึ้งไปเลย อย่าตัดแม่ง <laughs> เฮ้ยกูขอตัดหน่อย ขอตัดตรงนี้หน่อย ขอตัดหน่อยไม่ได้หรือไงไอ้สัส เฮ้ยแม่ง ยาเขียว เราต้อง หยิบยาสีเขียว น้ำเขียวไม่ยาเขียว เลยของใครไม่รู้ อ่ะ ให้ สวัสดีและลาก่อนตึง ตอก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 เหมือนตอกเปลือกไข่ครับ แต่ถ้ามึงจะตอกเปลือกไข่ด้วยความ hardcore ใช้ค้อนขนาดนี้ กูว่าคงไม่ได้กินไข่ที่ดี เนี่ยผมนี่ฝีมือไหมฝีมือไหมหมอ ฝีมือไหม Bob หมอนี่ฝีมือดีนะ โอเค หมอเพื่อนด้วยมาผ่าตัดกับหมอเยอะๆนะหมอไม่มีตังค์กินข้าวแล้ว ไง หมอเริ่มชำนาญ อ่ะนาฬิกากูบอกแล้วถอดนาฬิกาออกก่อนในหมอเด้อ อ่ะไอ้แสบ มือทำติ่งอะไรเนี่ย ดู ไอ้ติดกระดูก ไงความชำนาญของหมอ เอาเฮ้ยมีด มีดดิโลก มีดมันไม่รู้ มีดหน่อยลูก หยิบมาเป็นเอ็กเมนเลย อ่ะ ไม่ลูกพี่หมอยังไม่ทันได้เอาลงมีดลงเลยอ่ะ โรเบ้ ไม่ ถ้าเราช่วยไม่สำเร็จ เราจะฆ่า Bobby ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะสำเร็จ กูซะ Bob บี้ หมอจะตั้งใจ เข้าใจนะ Bobby หมอจะตั้งใจถึงมันจะเป็น first play ของหมอแต่หมอก็จะตั้งใจ นะ Bobby ฟังหมอดิ สับฟังไอ้เหี้ย จะฟังฟังไม่ฟังไม่ฟังเหรอได้ไม่ฟังกูใช่ไหม Bobby วับ ไอ้ Bobby แม่งเลย Bob บี้ ไอ้สัตว์เอาเลื่อยมา เจ๊ เยี่ยม เบ้เนี่ยแหละเนี่ยเราอุปกรณ์ในตำนานของหมอเองหมอเตรียมมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ จิ้ม จิ้มอีกรอบเป็นไง อันนี้หมอตั้งใจจริงนะเนี่ย เรียกตัวเองว่าหมอทั้งๆกูยังเรียนไม่จบเลยงงผมนี่อึ้งไปเลย เป็นไงกระดูกกระดูกมึงจะแข็งไปไหนเนี่ยโอเค ต้องด่าสัก 2-3 ทีมันถึงจะหลุด เย่ เยี่ยมพอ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  พอประมาณ อันตราย กูขี้เกียจเล่นใหม่แล้ว ไงหมอนี่ช่ำชองขนาดไหน ไงมีความช่ำชองโอ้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  บอกว่าตัวเองช่ำชองเลยเมื่อกี้ เยี่ยม ปล่อยแป๊บ หมอขอโทษหมอขอโทษ เยี่ยม เยี่ยมยาเขียว ยาเขียว ยาเขียว ยาเขียวจิ้มเข้าหน้า ยาเขียวที่ดีต้องจิ้มเข้าหน้าจำไว้ โอ้โห เค กระฉูดเป็นไอ้นี่เลยน้ำพลุเลยนะ หมอตั้งใจหมอตั้งใจจริงๆนะ Bob เบ้ หมอตั้งใจนะบอก หมอตั้งใจบอก หมอตั้งใจดูความตั้งใจของหมอด้วย Bob เบ้กูจะหยิบมีดยังไงเนี่ย มีดเป็นสิ่งอันตราย ถ้าคุณจะใช้คุณต้องให้ผู้ใหญ่คอยดูแล ผมเองไปเลย ชึก ชึกหน่อยเยี่ยมพอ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  วางแป๊บเยี่ยม Bob เบ้หมอดูโอ้โห Bob บี้ตับยื่นตับยืดได้ อร่อยไหมละหมอ หมอว่าอร่อยดีนะ Bob บี้ขอเอากระเพาะออกมาหน่อยนะ Bob บี้กระเพาะนายนะขวางทางฉันอยู่ Bob บี้ไอกระเพาะนะไอกระเพาะเลย มา ไม่เอาก็เรื่องของมึง กูงอนละแม่งเลยผมนี่ร้อนหลังเลยเนี่ย ชิบ สุด เชื่อผมผมเรียนมา ผมรู้ว่ามันต้องตัดตรงไหนมันถึงจะขาดแน่นอน ผมเรียนมาเชื่อกูดี ไอ้สัตว์บอกให้เชื่อกูกูเรียนมาไม่เอ้ย ไม่มีใครเชื่อกูเลยกูเรียนมาด้วย เป็นไงขาดละหนึ่งเส้นโหบอกแล้วผิดด้าน ผิดด้าน sorry sorry Bob เบ้ หมอเรียนมา Bob เบ้ ไม่หมอจะได้เป็นหมอไหม Bob เบ้หมอเรียนมาหมอบอกแล้ว เป็นไงบอกแล้ว Bob เบ้ ก็เหลือแค่หยิบหัวใจขึ้นมา จ้ะ แล้วก็ใส่หัวใจใหม่ไปเปิด แวะ แวะ แล้วก็ ยัดลงไปเยี่ยม เป็นไงครับ บอกแล้วหมอเรียนมาไม่เชื่อ งาน ก็ขอจบ part นี้แต่เพียงเท่านี้ แล้วก็เจอกันใหม่ part หน้า ลาก่อนครับบ๊ายบายถ้าชอบกดไลค์อย่าลืม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์ได้นะฮะว่าควรแก้ตรงไหนบ้างฮะโอเคนะ บาย